สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วเนาะจิมจากช่องจิมตกปลาพาเลาะนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาตกปลาด้วยชิงหลิวนะครับ ซึ่งบอกได้ว่าเป็นหมายธรรมชาติก็ว่าได้เนาะเพราะว่า
Okay.
ปลาไม่ได้ให้อาหาร หลังจากเมื่อวานนี้ ผมทำหลุดไปนะครับ น่าจะเป็นกระโห้ไซส์8ไซส์9นะครับ
Wow.
วันนี้ผมก็เลยมาแก้ตัวนะครับ ไปลุ้นกันดูว่าวันนี้ผมจะแก้มือได้ไหม แล้วก็ผมจะได้ปลาไหมนะครับ ตอนนี้ผมมาคนเดียวนะครับ อีกสักพักจะมีน้องตามมาอีกคนนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ นี้จะมีเสียงกบร้อง
Okay.
รบกวนนิดนึง เพราะว่าข้างๆแกเลี้ยงกบครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะตก 5-4 นะครับ ไม้ตายนะครับ ไปตามลุ้นกันเลยครับ ว่าผมจะได้ตัวไหมครับ ไป ครับ ตอนนี้ก็ 7:30 แล้วครับ ผมก็เตรียมอุปกรณ์ เตรียมเบ็ดเรียบร้อยไปแล้วครับ มาลุ้นกันครับว่า ผมสิได้โตวะ เมื่อวานนี้ ผมเฮ็ดรุดไปตัวบางใหญ่ครับ มื้อนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับบ่มีลมแต่เมื่อวานนี้ลมแห้งครับ มื้อนี้น่าจะดีกว่าเมื่อวานนี้อยู่ครับ ติดตามกันเบิ่งครับ ตอนนี้ก็8 โมงแล้วครับ ยังเงียบอยู่ครับ แต่ว่ามีเม็ดขึ้นมาแล้วครับ รอบๆรอบๆทุ่นมีเม็ดขึ้นมาเป็น เม็ดเป็นเม็ดขึ้นมาแล้วครับ ไปตามลุ้นกันต่อครับผม ครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญมาหนึ่งคนนะครับ ปลาทูนะครับ
มาจกดาครับ
มีเพื่อนมาจกดากแล้วครับตอนนี้เที่ยงแล้วยังไม่ได้แต้มแรกเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับหลุดไปเนี่ย วันนี้ว่าจะมาตามหาตัวที่มันหลุดก็ยัง ไม่ได้ตัวเลยครับ ตามลุ้นกันต่อไปครับผม
หวังว่า
หวังว่าตอนบ่ายเราจะเจอสัตว์ประหลาดนะครับ เห็นบ่
ยังบุรุษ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 
หลุดแล้ว
ยังบุรุษ
หลุด บอกแล้วโอ้
ระเบิด
เห็นยังจังหวะระเบิดผมอยู่เห็นถ่ายท่าน
โอ้
นี่เห็นบอกมันหลุดแบบนี้ดื้อเลยเห็นระเบิดหลุดบ่ โอ้ย บอกออกให้มันทันบนสินบดีเสียเห็นว่าเจอนี่ไง
มาแล้ว
โชว์กล่องเนี่ย เอ้ยชอบคันระเบิดครับ เรียบร้อยครับเมื่อกี้เจอของใหญ่ไป
โอ้
ปลาก็หลุดคันก็ระเบิด มึงเอ้ย
เซฟติดเซฟครับ
ติด
โอ
เซฟขายไม่ออกครับ
้
อู้ มึงเป็นทาเซฟนี่สิมาเล่นปลาใหญ่นั่น <laughs> เห็นไงล่ะครับอยากงัดยังไงคันหักไม่คุ้ม
เอาสไตล์
เข้มเลยครับนี่ขั้นนี้
เคไม่ได้หรอก
เอ้ย
หักไปแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ปลาก็หลุดคันก็หัก บอกแล้ว
ใจหาย
ใจสั่นบ่ เอ้ยโอเคครับ
โอ้
เดี๋ยวใช้ได้บาทเนี่ย มาแล้วครับแต้มแรก หลังจากที่ประตูทำหลุดไปเมื่อกี้ทำคันระเบิดไป แต้มแรกก็มาแล้วครับแต้มแรกแห้งหมานครับผม โอ้ยดีใจเบิดเลย เมียนมันแล้วได้ เต็มปากจะได้เป็นดู พูดขอทีเลย ปากล่างก็หลุดปากบน
ยิบปากเลย
ประมาณเดิมแยงมากินไป ไอ้เดินตัวแยงมากินด้วย โอ้ย โอเค
ปากกูไปไว้แล้ว
จากไปตั้งค่าบ่ ปลาอะไรไม่รู้ครับ หลังจากที่เฝ้า
คันเบ็ดเอาคันเบ็ดเอาเนี่ย
มานานครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอทูนะจัดไปแล้วครับ อยู่ action ครับ อู้ งัดแล้วครับอู้สะบัดมีสะบัด มีสะบัดฮะ action ครับ ไอ้งัดสมเลยครับงัดสมใจแล้ว
เห็นไหม
ปลาอะไรครับ
ยังไม่เห็นครับ
น่าจะนวลจันทร์นวลจันทร์ก็ในครับ จากประสบการณ์ นวลจันทร์ครับเห็นตัวแล้วครับ หลังจากที่คันแฮนดิ้งระเบิดครับ54ก็เปลี่ยนมาตก45นะ
ยอมกูช้าเมื่อย
โอ้ยสำเนียงกับเมื่อยเจอกับหัวเจ้าอยู่ เจ็บนักบ่ ปวดแขนไปแล้วเจ้า มา โอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้ย น่าจะประมาณไซส์2ครับ นี่ครับปลาทู โอ้หลังจากคันระเบิดไปครับ
แต่แล้วครับ
อ่ะ
นอนหลับแล้วครับ
มา เอ้ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ
ติดปลาครับ
หายแล้วครับโอ้กินสปิวปลาหมอ ปลาหมอเป้งครับ ยะ โอ้ย แก้วครับจิ้มตกปลาพาระ
กินเสย
กินเสย <laughs> สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะ เก็บอุปกรณ์กลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่าได้เวลาแล้วครับตอนนี้ก็ เกือบ6 โมงแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ